สวัสดีครับผม มื้อนี้บักเชฟสิพาพี่น้องมาเฮ็ดสูตรไก่ย่างบักอย่างแซ่บครับ เอาสูตรไก่ย่างแซ่บๆ เฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งสละลาครับพี่น้อง เอาขั้นตอนแรกนะครับพี่น้อง ใส่โถปั่นเด้อ เอากระเทียมใส่ลงไปในโถปั่นนะครับ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายครับพี่น้อง สิใส่ทรายแดงทรายขาวกะบ่เป็นหยังครับ หลังจากนั้นก็ปรุงด้วยรสดีนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง หลังจากนั้นครับพี่น้องก็ใส่แป้งสาลีลงไปครับ ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับพี่น้องก็ใส่ซอสแม็กกี้นะครับพี่น้อง 1 ถ้วยตวงนะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่น้องก็ใส่น้ำมันพืชลงไป 1 ถ้วยตวงนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นครับพี่น้องก็ปั่น ปั่น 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 ปั่นให้มันละเอียดยิบแบบนี้เลยครับพี่น้อง ก็สิได้น้ำหมักแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับพี่น้องก็เอาไปหมักกับไก่ สิหมัก 1 โล 2 โล 3 โลก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับพี่น้องก็เอาไปย่างในเตาถ่านไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆ ครับพี่น้อง แค่นี้พี่น้องก็สิได้ไก่ย่างบักอย่างแซ่บสูตรบักเชฟ บักเชฟมื้อนี้นำมาให้พี่น้องลองไปทำไปเฮ็ดไปกินไปทานกันเบิ่งนะครับ รับรองแซ่บเวอร์ครับพี่น้อง